依然เราต้องล้างไปเรื่อยๆจนใสนะคะ ไม่งั้นน่ะ เราจะได้กลิ่นเหม็นเขียวของถั่วนะคะ ต้องล้างไปเรื่อยๆเลยนะ หลายๆน้ำเลยนะคะ ล้างประมาณ 7-8 รอบเลยนะคะ เนี่ยออกมาก็จะได้น้ำใสแล้ว ก็แช่ทิ้งไว้อย่างต่ำนะ 4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยกำลังบานพอดีนะคะ วันนี้ทำเต้าส่วนนะคะ ลืมบอกไปนะคะ เดี๋ยวทุกคนงงว่า เอ๊ะ อันนี้เหลืองๆคืออะไร ส่วนใครไม่มีเวลานะคะ ขอแค่สัก 2 ชั่วโมงนะคะ ล้างแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็น้ำร้อนมาเท แทนที่จะเป็นน้ำเปล่าใช่ไหม เอาน้ำร้อนมาเทนะคะ มันก็จะบานเร็วกว่าเหมือนเร่งเวลานะคะ แต่ว่าเนี่ยหนูนาพอมีเวลาแล้วก็จะแช่ไปประมาณ 4 ชั่วโมง หรือถ้าให้ดีเลยก็คือแช่ค้างคืนได้ก็ยิ่งดีนะคะ มันก็ทำให้ถั่วเขียวของเราบานมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เราก็แช่ทิ้งไว้ก่อน
ติดวาง
เดี๋ยวกำลังจะออกไปตลาดนะคะ จะไปซื้อกระทะที่เอามาทอดกากหมูนะคะ ซึ่งกระทะที่มีอยู่อ่ะมันเป็นกระทะใบใหญ่ แต่มันไม่ใช่เทฟลอนเนอะ เรามีเทฟลอนที่ใหญ่สุดก็แค่แบบใหญ่ที่แบบท้องตลาดเขาขายกันอยู่อะซึ่งในท้องตลาดไม่มีขายกระทะเทฟลอนที่ใหญ่เบอร์สุดเหมือนแบบเป็นกระทะงานวัดนึกออกไหม ซึ่งหนูนาจะไปซื้อกระทะใหญ่งานวัดแล้วเอาไปเคลือบเทฟลอนนะคะ พอดีหาร้านใน Facebook เจอ แล้วก็จะส่งไปให้เขาไปเคลือบเป็นแบบวัสดุเทฟลอนนะ มันจะได้โอเค เวลาทอดกากหมูอะถ้าเป็นเทฟลอนเนี่ยมันจะได้กากหมูที่สวยไม่แตก แต่ถ้าเกิดสมมติทอดอันใหญ่อะมันจะทอดครั้งหนึ่งได้ปริมาณเยอะกว่า แต่ว่าได้กากหมูที่เวลาคนน่ะมันก็จะค่อนข้างแตก เวลาบรรจุใส่ในกระปุกอะมันก็จะแบบดูน้อย แต่ความจริงทุกกระปุกปริมาตรพอดีนะ แต่ถ้าอันไหนชิ้นใหญ่มันจะดูเยอะ อันไหนชิ้นย่อยๆมันจะดูเล็กอย่างเงี้ย สรุปร้านกระทะปิด2ร้านเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แน่เลยอะเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้ใหม่แล้วกัน คือเราตั้งใจมาซื้อกะทิเพื่อทำขนมตอนเย็นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาซื้อแป้งเท้ายายม่อมนะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า เสียใจเลยอะแทนที่จะออกมาทีเดียวได้กระทะ สรุปกะทิปิดร้านไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาตอน3โมงนะ ไม่ทราบว่ามาสายขนาดนี้แล้วร้านมันปิดนะคะ ก็เลยได้แต่แป้งเท้ายายม่อมกับแป้งข้าวเจ้ามานะคะ แต่ไม่เป็นไร กะทิปกติบ้านหนูนาจะใช้ของยี่ห้ออร่อยดีอยู่แล้ว ยี่ห้ออร่อยดีเป็นยี่ห้อที่ใกล้เคียงกะทิจริงๆมากที่สุด มีความหอมมีความมันด้วย แล้วก็ไม่มีความกลิ่นสังเคราะห์พลาสติกอะไรแบบนี้ บอกเลยว่ายี่ห้ออร่อยดีคืออร่อยที่สุดในตลาด ถ้าเกิดใครที่ใช้กะทิกล่องนะคะ work มากๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปใช้กะทิอร่อยดี ใครคะ ขึ้นมาเลย นั่งลง ขอมือก่อนขอมือไงขอมือ พี่เข่งหมูละลายยัง หมู เรามีเครื่องบดปะ เราจะเอาน้ำมันหอยน้ำปลา ไอ้นั้นด้วย ปลา ไป พี่เข่งมันไม่ไอเนี่ยทำไงอะเครื่องปั่นต้องซื้อใหม่แล้วนะคะปั่นไปอยู่ดีๆหยุดมันน่าจะเหมาะกับน้ำผลไม้เบาๆนะนี่เราเป็นหมูต้องซื้อเครื่องปั่นใหม่แล้วอะคือมันแน่นไปอะ พังหรือเปล่า พรุ่งนี้วันเกิดน้องเบส ต้องเอาออกจ้า ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ไม่งั้นมันปั่นไม่ได้ ลำเค็ญจริงๆลำเค็ญ
นานแล้วมันก็ไม่มีแรงไป
ไม่มีแรงพี่เข่งบอกแก่แล้ว ต้องค่อยๆทำทีละนิด ต้องซื้อใหม่แล้วแหละต้องค่อยๆปั่นทีละรอบ ในที่สุดก็ละเอียดหมดนะคะแต่จริงๆถ้าจะให้เด้งมากๆอ่ะต้องแช่ตู้เย็นจัดเลยประมาณชั่วโมงนึงแล้วเอาออกมาปั่นให้มันแบบเด้งเลยอ่ะแต่อย่างนี้ก็โอเคไม่เป็นไรเรากินกับก๋วยเตี๋ยว หมูพอผสมแล้วก็ปั่นแล้วแล้วก็แช่ช่องเย็นนะคะไม่ต้องช่องแข็งหรอกช่องเย็นธรรมดาเราก็เอาไปใช้ทำโจ๊กทำก๋วยเตี๋ยวใส่มาม่าอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เอาลงหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะตอนกิน นึ่งได้เลย นึ่งได้เลยที่เข่ง เราแช่ประมาณ3ชั่วโมงกว่านะคะ จะ4ชั่วโมงเดี๋ยวเรานึ่ง เริ่มบานแล้ว เริ่มอุ้มน้ำแล้ว เรานึ่งให้มันนิ่ม เข่งทำกระเทียมเจียวสำหรับก๋วยเตี๋ยว ตีนไก่ เดี๋ยวจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนาะตุ๋น
ใช่
ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวอีกหม้อหนึ่ง อุ้ยหม้อเบลอเลยจ้า ใส่ทั้งกระดูกหมูแล้วก็ไก่นะคะ นี่ก็ต้มไปเรื่อยๆ นี่มันบานพอดีเนาะ เยอะมาก ทำเยอะมากเลยจ้า ทำเยอะอีกแล้ว จริงถุงเดียวก็พอนะพี่เก่งเนาะ
เหนียวนะ
นี่ในน้ำก่อน
ใส่ในน้ำเหรอ เกี่ยวใส่
อุ้ย พอแล้ว เดี๋ยวต้องเอาวันนี้นะคะ ออกมาผึ่งให้มันเย็นนะคะ ไม่งั้นเอาลงหม้อไปผสมเลยมันจะเละ ทำให้ในหนูเอาน้ำให้หนูนะ2ขวดหน่อยพี่จี
2 ขวด
แล้วก็เอาน้ำมะพร้าว ที่บ้านน้ำตาลทรายหมดบ้านเลยเอาน้ำตาล เรียกว่าอะไรนะสีรำเหมือนทรายแดงอะแต่ว่าเป็นแบบผงๆเหมือนทรายเลยอะ ที่เขากินกับพวกน้ำเต้าหู้
ก็เฉาก๊วย
ใส่ไปเลย
นะ
พวกเฉาก๊วยพวกเต้าหู้ ก็ได้เหมือนกัน
ในร้านน้ำในร้านนี่แหละ
คือมันเป็นน้ำสีแดงเลยอะไม่เป็นไรก็เป็นเต้าส่วนสีแดง เรากินเองไม่เป็นไรหรอก
ได้ชื่อใหม่
ใส่ไป
ทุกคนเหมือนดูผอมลงพี่แจงก็ผอมลงเราสามคนนี่แหละอ้วนอยู่ ไงจะสั่งให้
เต้าส่วนจะออกมาแบบไหนจ๊ะ ไก่ฉีกหมูเด้งที่เราหมักเอาไว้นะคะเอาออกหม้อก๋วยเตี๋ยว
รอเลย นะไม่ได้ลงน้ำหนักไม่ได้ลงแต่แบบมีกล้ามเนื้อขึ้น
เอาลงหม้อเดี๋ยวนะคน
ที่ยังลองเต้นแล้ว
เต้าส่วนออร์แกนิก น้ำตาลทรายแดง นี่นะคะ น้ำกะทิที่บอกว่าใกล้เคียงกับกะทิสดจริงมากนะคะ ยี่ห้ออร่อยดี อร่อยดี อันนี้คือรสใกล้เคียงกะทิมากนะคะ ไม่มีความสังเคราะห์เลย ดีมาก ใส่ใบเตย อันนี้คือยังไม่เปิดไฟนะคะ เราใส่ทุกอย่างลงไปก่อน ใส่เกลือชมพู ยังไม่เปิดไฟนะคะ ใส่แป้งเท้ายายม่อม ตามสัดส่วนของกะทิเลยนะคะ คนให้มันเข้าแล้วค่อยเปิดไฟ คนให้ละลายก่อนแล้วค่อยเปิดไฟ
กินอะไรก็ไม่รู้
แม่ครัวเห็ด
เหงื่อแตกเหงื่อแตก อ้าวลืมไป
ไหนไหนไหน
นี่มันแห้ง
หนูนาเอาเส้นหมี่ นี่หมูเด้ง ลวกออกมาแล้วก็จะเด้งๆ
ทำก็ได้ตัวเนี่ย อะไรก่อน
เรียกว่าไปเลยเดี๋ยว ที่บอกร้านไงก็โทร แกนี่เก็บไว้ไหมเก็บไว้ก่อน
มาลุมกันที่หม้อ วินเอาแห้งเหรอ ไม่ใส่พริกด้วย กินพริกเก่งเหรอ
เดี๋ยวกินน้ำพริกกับก๋วยเตี๋ยวมันจะเอาทางให้นะ
ส่วนป๊าป๊า นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมป๊าป๊าไม่เป็นโควิด เพราะว่าป๊าป๊าไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะ กินแต่เส้นกับผัก ป๊าไม่อยากกินกระดูกหมูกับหมูเด้งเลยเหรอนะ
ในอดีตเคย
ไม่กิน
2550
ไม่กินเนื้อสัตว์มากี่ปีแล้ว
14 ปี
14 ปี
ตั้งแต่ 2550
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊าก็ไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือกินเส้นกับผักอย่างเดียว
นี่คือการใส่ผักชีของเบส ที่บ้านชอบกินผักมาก ผักชีบางทีก็เยอะไป
เรียกให้
แดงครับ
เก็บตกน้ำพริก ต้องเอาถั่วอีกอะแม่ ถั่วไม่พอ
แต่อย่าไปกินเยอะนะถั่วหมายถึงว่าจะไปใส่เยอะลูก
ก๋วยเตี๋ยวของนั้นแน่นมาก
น้ำร้อนๆใส่เครื่องใส่เลย
เนี่ยนะ กากหมูก็
ก็ใส่กากหมูของเราลงไปนะคะ แห้งมาก แห้งมาก
ได้ยินเสียงไหม
ใส่ดีไม่เหนียวเลย กินไก่เคียงเนี่ยไก่ไม่เหนียว
ผัดซีอิ๊วดำมันดูดีเลยอ่ะ
ซีอิ๊วดำเลยนะมาก น้ำใส่
ประเดิมก่อน
ซีอิ๊วดำไปหน่อยไหม จ่อเลย
โอ้โห
ป๊าป๊า
มา
ป๊าคือน้ำลายเมื่อกี้
ดูการคนก็รู้แล้วอร่อยไหมอร่อย
แล้วอร่อยป่ะ เดี๋ยวกิน
กินก่อน
ดูการคน
ไป กินดิ
ไหน ป๊า อร่อยป่ะหอมเนาะ มันหอม อร่อยจริง
เดี๋ยวจะเบิ้ลสามชามให้ดู ออกหน้าจอเบิ้ลสามชาม
เป็นหน้ามา
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวมากไปรู้อ่ะเลยขนมเลยหยุดเลย
กินได้
ชิมสิคะชิมสิคะ
ขนมก็คงไม่ไหวแล้ว นี่
กินได้ กินได้มันเนื้อ
อร่อยไหม
ต้องนั่งพักครึ่งชั่วโมง หอม
หอมมันหอมน้ำตาลเนาะ
หอม
เพิ่งรู้ว่าเอามาทำอย่างนี้แล้วอร่อย
อืม
อันนี้รูปไม่สวยแต่จูบหอม
ใส่กะทิก่อนใส่
ใส่กะทิใส่กะทิ
ต้องอย่าให้มีอะไรดำๆ
ก๋วยเตี๋ยวประมาณสี่จาน
พอแล้วโอ้เยอะไป
โอเค เขาชอบเค็มๆไงเขาชอบ
พอแล้ว
เค็ม
เค็มมากเลย
ไม่เดี๋ยวผสมบนเปกันเลยนั่น
อันนี้ใส่น้ำมะพร้าวไปด้วยไงมันเลยหอม
อย่างนี้พอดีกลมกล่อม
รอบที่เท่าไหร่แล้วป๊า
ถ้วยสอง
ช่วยสองเป็นพยานถ้วยสาม
ถ้วยที่สามโอ้ป๊า
เดี๋ยวหาว่าฝอย
ถ้วยที่สาม
เรามากินอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยนี่ธรรมดาเขาตักสองทีนี่ชามมันใหญ่ด้วย
โอ้
อะไรแล้วเนี่ยตัวนิดมันกินอะไรเก่งเนี่ย
อะไรภาคเองตัวเอง ป๊าป๊ากับน้องเนี่ยกำลังจะลงมาดูบอลตอน5 ทุ่มนะคะเดี๋ยวน่าจะเอาของทุกอย่างขึ้นไปเก็บยังไม่อาบน้ำลงมาดูบอลก่อนเพราะว่าดูบอลคนเดียวตอนกลางคืนมันแบบไม่สนุกอะ่ะก็เลยต้องลงมาดูข้างล่างนะคะ
ไปแล้ว เข้าบอลช้ากว่าหลังเยอะเลย
ช้ากว่าครับขี้เกียจกว่า เดินขี้เกียจ
เนี่ย
ไม่เข้าหาบอล
นี่ขนาดโดนนำนะ
เออแม่งขี้เกียจที่นั่นนั่นนั่นไม่เป็น มันเป็นตัวเก่า
อันนี้ซื้อมานะคะเป็น Chia Seed Jelly Passion Fruit Honey นะคะ มีน้ำตาลแค่ 6 กรัมเอง เป็น 0% Sugar Added นะคะ อยากลองกินว่าอร่อยไหม